ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสุนันทาบุญเรืองศรี ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านละหันทราย คุรุราชบำรุงวิทยา ผู้ขอรับการประเมิน เกิดวันที่ 11 พฤศจิกายน 2521 ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดศรีสะเกษ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 32 หมู่ 7 ตำบลละหันทราย อำเภอละหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลทั่วไป นางสุนันทาบุญเรืองศรี อายุ 43 ปี คุณวุฒิ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านละหันทราย คุรุราชบำรุงวิทยา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนละหันทรายรัชดาภิเษก ระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏสวนสุนันทา ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 ตำแหน่งครู คศ1 โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม ตำแหน่งครูคศ2 โรงเรียนบ้านละหันทราย คุรุราชบำรุงวิทยา แบบคำขอมีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ วิชาสาขากลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับมอบหมาย จำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิทยาฐานะที่ขอ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี คุณสมบัติของผู้ขอ ดำรงตำแหน่งปัจจุบัน วิทยาฐานะครูชำนาญการ ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เป็นเวลา 3 ปี 4 เดือน 7 วัน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน มีชั่วโมงการปฏิบัติงานตามที่กคศ.กำหนด โดยมีชั่วโมงการปฏิบัติงานในปีการศึกษา 2563 1,355 ชั่วโมง ชั่วโมงการปฏิบัติงาน มีชั่วโมงการปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า 800 ชั่วโมง ในปีการศึกษา 2561 2562 และปีการศึกษา 2563 การมีวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยและไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ แบบรายงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กกส.กำหนด จำนวนชั่วโมง 58 ชั่วโมง การปฏิบัติงานด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ผู้ขอรับการประเมินได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ออกแบบโครงสร้าง รายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการใช้รูปแบบการเรียนออนไลน์ e-learning ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผลตามที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 ระดับดีขึ้นไป จำนวน 25 คน คิดเป็น100% ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ได้มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีการศึกษาและแหล่งเรียนรู้นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ได้มีการสร้างข้อสอบ เครื่องมือวัดและประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่มีความหลากหลายได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพปัญหาของผู้เรียน มีการแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนด้วยการวิจัยอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยมีผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน การรักษาความสะอาดของห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน รับผิดชอบหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 รวบรวม ข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบดังนี้ การรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน การรายงานผลการปฏิบัติคุณภาพผู้เรียนรายบุคคล ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ได้มีการจัดทำแผนการพัฒนาตนเอง ID Plan ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานตามกลยุทธ์ของโรงเรียน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ เช่น การพัฒนาตนเองในศตวรรษที่ 21 การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Best Practice ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้าทางวิชาการ นำความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นผู้มีผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จในปีการศึกษา 2563 โดยได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการในหัวข้อกระบวนการดำเนินงานสู่ความสำเร็จเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขอขอบคุณคณะกรรมการที่เข้าร่วมการประเมินในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ